ดีครับมาพบกับช่อง Auto Used Car เช่นเคยนะครับครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับในช่องของเรานะครับ ผมเป็น KLX 250 นะครับ ตัวนี้ได้ปี 2019 นะครับ ซึ่งได้เป็นปีใหม่เลยนะครับ แล้วคันนี้ไม่น้อยมากนะครับ ผมได้ท่อ ตัวนี้เป็นท่อของอะไรนะครับ
โฮมโมโตครับผม
ใช่แล้วครับ ท่ออะไรก็
ทั้งคอแล้วก็ปลายเลยนะครับ
ทั้งคอและปลายท่อแท้นะครับ ผมตัวนี้ได้เป็นของแต่งเลยนะครับ
ใช่ครับ รถแฟริ่งเดิมทั้งคันนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง
มือเดียวป้ายแดงนะครับ
ไม่หมื่นกิโลนะครับ
ไม่หมื่นกิโลทุกอย่างฟังก์ชันนี่ใช้ได้ครบเลยนะครับ นี่ ไม่เคยเข้าป่านะครับ วิ่งตามทุ่งนานะครับ เจ้าของเก่าบอกขี่ใช้ตามทุ่งนานะครับ ขี่ในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับเอา คันนี้คือสภาพก็ถือว่าสวยโดยรวมเลยนะครับ สวยโอเคเลย เสียงเครื่องก็นิ่มๆนะครับ ไม่หมื่นกิโลนิ่มๆเบาๆ เปลี่ยนโช้คใสๆแบบนี้เลยนะครับ คือเอาไปแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจัดไปให้ราคาถูกนะครับ เล่มชุดโอนครบ นะครับ ก็เอาไปเพียง 79,990 บาทนะครับ 79,000นะครับ ก็สนใจโทร 092 6500 นะครับ รถ สวยมากจริง 0292 นะครับ 092 6500 292 หรือทักไปในแฟนเพจ Facebook Auto Used Car ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลงทิ้งเพจไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยางปี 19 แบบนี้ดอกเต็มๆ เหลือๆ สนใจโทรมาสอบถามกันได้ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ